สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกันช่วงบ่ายๆ พ่อกับลูกก็ฮ้อนหลายบ่ได้ไปไสก็บ่ได้พี่น้อง คนน้อยข่อยนี่ ออกห้องบ่ได้เลย คันออกไปคราวเดียวนี่ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นนั่นอยู่สำบายมาแต่น้อยเด้อเนาะ เพิ่นอยู่เย็นๆมาแต่น้อยอันเพิ่นฮ้อนแหน่นิดหน่อยเพิ่นก็ร้อนร้อนเลยล่ะพี่น้องข่อยก็เลยต้องได้มานั่งเฝ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ข้างนอกก็ฮ้อนคือกันเด้แต่ปกติข่อยก็บ่ได้เปิดหมดมื้อดอก เขาก็เปิดแหน่ดับแหน่ตั้งแต่ว่าลูกข่อยนี่เอาหมดมื้อเลย เขาบ่อยากอยู่ทางนอกเขาเล่นอยู่ทางในเขาเล่นเฮียนน้อยเขา คราวหนึ่งมันก็ร้อนๆนั่นน่ะเพิ่นก็แล่นเข้าห้องเปิดเองเลยได้แอร์นี่ เดือนมันเสียค่าไฟ900เดือนนี้เท่าใดบ่รู้ใครแน่แต่บ่ค่อยได้อยู่เฮียนปานใดพี่น้อง เบิ่งข่าวแล้วก็สลดใจพี่น้องโอ้เป็นหลายจังหวัดเลย ประเทศเพื่อนบ้านเฮาคือกัน เป็นห่วงเด้อพี่น้องก็ได้เว้าแต่คำเก่าล่ะส่งความแรงใจไปให้กันเนาะ ใครอยู่ว่า มันคันได้มาใกล้เฮาเนาะ ก็บ่ค่อยมาใกล้พี่น้องของแบบนี้ก็บ่อยากให้มาใกล้เฮาเนาะ ภัยธรรมชาติโทษไผก็บ่ได้พี่น้อง ไม่ไม่ไม่หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> สมาธิสั้นขึ้นแล้ววะ เล่นไปเล่นมาแล้วกัน มือถือไก่เบิ่งเป็นบางช่วงเวลาพี่น้องก็บ่ได้เบิ่งตลอด ให้ดูเป็นบางช่วงเวลา ข้อยก็ เป็นห่วงพี่น้องเบิ่ง แตะข่าวเบิ่งแตะคลิปแผ่นดินไหวหมดมื้อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่แม่เพิ่นก็โทรมา ผู้เจ้าอย่าพากันออกไปไสเด้อว่าซั่น บ่แม่นว่ามีแต่กรุงเทพเด้ หลายจังหวัดแล้วเด้เพิ่นว่า ให้ระมัดระวัง เมื่อวานเนี่ยข่อยยังข้ามน้ำโขงมามันตรงเมื่อวานเนี่ยเนาะข่อย ขี่รถบัสข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวมา ไทยโยนบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะสาธุอย่าให้เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็เลยคิดเสียวนำก้นพี่น้องข่อยก็ข้ามสะพานมาคือกัน วานเนี่ยข่อยก็ข้ามสะพานไทยลาวมาคือกัน แต่ว่าก็คันนี้เป็นหยังเด้อล่ะข่อยก็ ปกติเนาะมุกดาหารเราก็ยังปกติพี่น้อง ก็ยังโชคดีอยู่เนาะคันเห็นเป็นหยัง บ่มีผู้ใดเป็นหยังเนาะ ก็จังหวัดใดโดนผลกระทบก็ ส่งแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะให้มันผ่านไปโดยเร็วเนาะ ก็กรุงเทพเฮาก็เป็นเมืองหลวงก็ มาเจอแบบนี้ก็สงสารผู้เพิ่น เฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะพี่น้องคนบ้านเฮาก็หลั่งไปเฮ็ดงานพุ่นก็หลาย บ่ว่าสิไทยเฮาลาวเฮาเนาะหยุดเดี๋ยวนี้เลย คนสมาธิสั้นนี่นะพ่อตีเลยนะ เอาพี่น้องเขาเรื่องเขาเล่ากันบ่เนี่ย มีคอมเมนต์ก็ต้องมีคำถามคำตอบคือเก่ามีคำถามก็ต้องมีคำตอบเนาะ เมื่อวานเนี่ยเพิ่นถามข่อยเข้ามาว่า เพิ่นก็บ่ได้ฮ้ายนะเพิ่นก็ถามดีๆแต่ว่ากองแตกก็ไปซอยนำเพิ่นน่ะนะ ว่าเพิ่นงงว่าทำไมถึงกลับมากับลูก ทั้งๆที่ถ่ายคลิปอยู่ด้วยกันดีๆ แล้วทำไมสาวมนไม่ข้ามกลับมาด้วย ต่อบัตรแล้วมันก็น่าจะต่อเสร็จแล้วก็กลับได้ เป็นเพราะอะไรพูดความจริงมานะ หรือว่าเถียงกันอีกแล้วบ่เป๋เพิ่นว่า ไอ้ตาบบางเทีก็ไอ้ตาบบางเทีก็ไอ้เป๋ มึงกับไอ้คกเถียงกันแล้วใช่ไหม ก็เลยต้องปล่อยเมียไว้โน่นแล้วตัวเองกลับมากับลูก เพิ่นถามเขามาแบบนี้เนาะพี่น้อง ความหมายเพิ่นก็ว่าบ่ค่อยผิดกันบ่ผู้ใหญ่มันถามดีๆนะถ้ากองแตกก็ นั่นก็คงเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> อิหยังสินะ ก็ข้อยก็สิบอกความจริงพี่น้องถ้าพี่น้องสิเชื่อบ่เชื่อก็ ข้อยก็ห้ามพี่น้องบ่ได้เนาะ ข้อยกับน้องมนต์ก็บ่ได้เป็นหยังกันดอกก็เพียงแค่ว่า ข้อยอยากกลับมาก่อนซื่อๆพี่น้องข้อยก็ คันสิเว้าข้อยก็คิดฮอดทางพี่ข้อยก็เป็นห่วงทางพี่คือกัน ข้อยก็อยากมาอยู่พี่ข้อยก็ไปนอนนำน้องก็2คืนแล้ว ข้อยก็เป็นห่วงทางพี่เป็นห่วงทางแดงน้อย ให้อาหารไว้ให้มันมันก็บ่ได้ไกลกัน ข้อยก็ไปๆมาๆมันก็สบายซุมื้อนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าผิดกันบ่เลวกันบ่ฮ้ายกันบ่ตีฆ่ากันบ่ เป็นหยังกันบ่ก็ยังกลับมาแต่กับลูก เมียคือบ่กลับมานำนะ เกิดผมก็อยากบอกว่าน้องมนต์เลาก็อยากเล่นนำพี่นำน้องลาวเลาก็มีเหตุผลลาว เลาก็อยากเฮ็ดคลิปอยู่ฝั่งลาว อยากเล่นอยู่พุ่นนำ มันบ่ได้เป็นหยังกันดอกพี่น้อง
กินนม
กินนม ก็บ่ได้เป็นหยังกันดอกเล่นไปเล่นมาก็หิวนม ก็
กินนม
เอาพี่น้องข้อยเว้าฮอดไสแล้วบัดทีนี้คนน้อยมากวนข้อยว่าอยากกินนมว่าซั่น อยากกินนมก็หามาดิ ก็บ่ได้เอาพี่น้องก็บ่ได้เป็นหยังกันดอก ผู้ใดสิเว้าจั่งใดก็เรื่องของเขาเอาข้อไปเฮ็ดคอนเทนต์ก็เรื่องของเขาเนาะ ว่าถ้ามันไม่ผิดกันมันต้องกลับมาด้วยกันอยู่แล้วแหละมันจะไปอยู่ทำไม เหตุผลกับน้องมนต์แล้วก็อยากเล่นนำน้องอยากเล่นนำแม่ อยากเฮ็ดคอนเทนต์กับอ้นน้อยอ้นใหญ่แม่หมอน อยากกินกับหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นก็หลายเด้น้องมนต์เราเมียลาวนะหมู่เราหลายเด้ หมู่นั่นก็เอาบุญเฮียนอีกเด้ข้อยได้ยินนะ เหตุผลเนาะที่เว้าให้พี่น้องฟัง หมู่น่ะเอาบุญเฮียน
สีโต
ก็อยากให้น้องมนต์นี่ มาเอาบุญเฮียนนำ รอเอาบุญเฮียนนำแน่เด้อข้อยได้ยินเพิ่นพิมพ์กันนะเพิ่นก็อยากอยู่พี่น้อง
สี โต
น้องมนต์แล้วก็มันมาที่มีแต่แม่หมอนกับน้องอ้นใหญ่อ้นน้อย
อะไร
หมู่เราแตกตึมๆอยู่แต่เราบ่ค่อยอยากทายเขา
ทาดี ก้อย
คันเล่าเมียพุ่นเขาก็สะออนกันแตกตึมๆพี่น้องเขาก็เล่นนำกันดี
สีกัน นาน
เราบ่แม่นคนไร้ญาติขาดมิตรคือจังพี่น้องวายเล่าเด้อ
ก้อย
น้องมนต์เราหมู่หลายเด้อเมียพุ่นก็ได้ หมู่เขาก็แตกตึมๆอยู่พี่น้อง นี่ละคนมาเอิ้นเล่าไปเล่นนั่นล่ะ เล่าค่ายงานน้ำข่อยกับมาหน้าซื่อๆนักบ่ได้แล้วก็ไปลั่นลากับหมู่เล่าม่วนแตกตึมๆข่อยมากับน้องมาหน้าแบบนี้ก็ข่อยอยากให้เมียข่อยมีความสุขก่อนน่ะข่อยก็อยากให้เราอิสระเล่นนำหมู่นำเพื่อนนะกับสำหรับหมู่ผู้หญิงเพิ่นน่ะเนาะ ส่วนข่อยก็ว่านั่นอ้ายก็เมียอยู่พุ่นนะค่ะ ไปเบิ่งเมืองแดงน้อยนำเบิ่งรถเบิ่งลาเขานำเนาะพี่น้อง ก็เลยมา เพราะว่าลูกข่อยนี่มันก็พี่น้องก็รู้อยู่ว่า เขาก็ขี้ดื้อน้องมาน่าแล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่า สมาธิสั้นเนาะแล้วก็อยากดื้อก็ <laughs> ดื้อก็ปกติวันนั้นถ้าเริ่มรู้เรื่องแล้ว นี่ต้องรู้เรื่องเกินหลายของเมื่อแล้ว เวลาน้องม่อนไปไสเขาก็บ่อยากให้ลูกไปกวนแข้งกวนขาเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ม่วนบ่สนุกสนานนำหมู่นำเพื่อน แล้วก็ได้ถ่ายของถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะความหมาย ข่อยเลี้ยงเองลูกข่อยเขาบ่ได้ยากดอก น้องม่อนเรามาเมื่อใดก็คือเมื่อนั้นน่ะ แล้วก็มีธุระธุรังเล่าพี่น้อง ธุระบางสิ่งบางอย่างก็บ่สามารถสิเว้าให้ฟังได้หมดนั่นล่ะเนาะ
B B B
ว่าแต่ข่อยกลับมากับลูกปั๊บก็มีข้อถามขึ้นมาโลดเนาะ
B B
บัดคนอื่นเขาเจ้าห่างกันไปให้ก็ให้งานเป็นปีเป็นเดือน เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งไปได้เฮาก็ต้องได้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่ใส่
แต่ว่าข่อยกับน้องม่วนนี่บ่ห่างกันถึงกับปีปานนั้นดอก อย่างหลายอีหลีก็เดือนเดียว <laughs> อาทิตย์หนึ่งว่าซี่พี่น้อง
I need all you.
เพราะว่า ลูกผู้ข่อยก็เป็นจั่งซี้พี่น้องเป็นเขาการพัฒนาการช้า ข่อยกับน้องม่วนต้องร่วมกันเอาใจใส่เขา แต่ผู้ใดได้ลูกมาปกติเขาก็ดีใจนำมันก็เลี้ยงง่าย แต่ผู้ใดมีลูกสมาธิสั้นออทิสติกเทียมนี่ก็ สิเข้าใจพี่น้องเพราะว่า เด็กน้อยช่วงนี้เนี่ยต้องเอาใจดูแลเขาอีหลีเดะ เพราะว่า เขาก็ หนึ่งการพัฒนาการเขาช้าสมาธิเขาสั้น เขาย่างไปไสอาจตกน้ำตกในได้ง่าย แต่ใครเนี่ยมาหน้านี่ย้านน้ำพี่น้องย้านเข้เพิ่นว่า ย้านฉลามเพิ่นว่า กลัวฉลามกลัวเข้เพิ่นว่าแต่เขาก็บ่มั่นใจเนาะ ต้องดูแลคักกว่าเด็กน้อยปกติก็สิว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าตั้งแต่เพิ่นไป เรียนอย่างละศูนย์พิเศษเนาะเพิ่นก็ รู้สึกว่าเพิ่นก็ดีขึ้นพี่น้องเพราะว่าคุณครูเข้าใจเด้ คุณครูเพิ่นก็ สายนี้โดยตรงเนาะเพิ่นก็เข้าใจเด็กน้อยเนาะ เพิ่นก็พาเฮ็ดกิจกรรมเข้าแถว
Daddy, Daddy, Daddy.
กิจกรรมถามชื่อ กิจกรรม ว่าแนะนำตัวตัวเองเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรชื่อจริงอะไรโอ้ยพี่น้องไง
นั้น สี่
ตีลังกาดงๆนี่กวนข่อยนี่แหละพี่น้อง ก็คิดได้ลาพี่น้องไปแล้วล่ะ
ตัด
เฮ็ดคลิปก็บ่ได้เฮ็ดดีแล้วพี่น้อง หน้าใหญ่ขนาดเนาะเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วค่อยกับน้องมนก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะพี่น้องเนอะ
นี่แซ่บแซ่บ
ฮักกันแพงกันที่เก่าแหละพี่น้องเลย น้องมนเราเฮ็ดธุระแล้วเราอยากรีบกลับมา เพราะว่าต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษลูกเขาเนาะพี่น้องเนาะ เขาจึงคิดได้ดีขึ้นเขาดีขึ้นเขาก็ดีใจผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะพี่น้องเนาะ ในเมื่อเขาเรียกที่จะเกิดมาเป็นลูกบ่าวเพชรบ่าวเพชรต้อง เอาใจใส่ให้มากสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พูดคุยกันตอบคอมเมนต์นะพี่น้องหายสงสัยเพราะว่า มีคน แอบจะมาดูดเอาคลิปเราแล้วก็ไปพูดโน่นนี่นั่นพี่น้องครับแล้วก็ไลฟ์สดพูดไปทั่ว